ครับเรามาชมตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการเล่น7คูณ1เล่นเครื่องหมาย DNA นะครับ หลังจากที่เราเปิดไพ่เข้ามาแล้วนะครับ เราก็เลือกเอาที่มันเปิดน้อยๆนะครับขอไหนก็ได้นะครับ ก็จะการบันทึกแต้มเข้าไปก่อนนะครับ โอ้จะเล่นเดินเงิน 1 3 7 15 31นะครับ แบบทบไปนะ6ที่ผมต้องทำแบบนี้ก็คือเนื่องจากว่าคือ ด้วยลิมิตโต๊ะนะครับ อย่างเช่นนะครับ25 ถึง 3,000นะครับ มันจะเดิน7ไม้ไม่ได้นะครับ เดิน7ไม้ไม่ได้ เราต้องทำแบบนี้เนื่องจากว่าเรา สามารถที่จะเลือกนะครับ เลือก ลิมิตโต๊ะได้เองนะครับ ว่าเราจะเล่นแบบมีโบนัสหรือว่าเราเป็นแบบปกตินะครับ แบบมีโบนัสของนี้ก็คือว่า เวลาที่ลูกเต๋ามันทอยเอาเลข8เลข9นะครับ มันก็จะให้ โบนัส 5% นะครับ โบนัสเพิ่มขึ้น 5% 3 6 5 9โบนัสเพิ่มขึ้น 5% แต่ว่าถ้าหากว่า แดงชนะที่6แต้ม มันจะจ่ายแค่ครึ่งเดียวนะครับ จะจ่ายแค่ครึ่งเดียว ถ้าอย่างนี้ครับ ถ้าขี้เกียจรอแล้วก็เล่นได้เลยนะครับ ผมจะใส่ anti 1 anti 2ตัดนะครับ ออก2ออกหลุด2ตัวแทงหลุดนะครับ ใส่แดงเลย เนื่องจากว่าจากที่รีวิวที่ทบทวน เรื่องของนะครับพอได้8แต้มมันก็จะออกนะครับ จะเพิ่มขึ้น 5% นะครับ เพิ่มขึ้น 5% แต่ว่าถ้าชนะ6แต้มเนี่ยมันจ่ายแค่ครึ่งเดียว เหตุผลที่ชอบเล่นตัวนี้ก่อนเพราะว่า ยังไม่เคยเจอแตกนะครับ แล้วก็มันแตกน้อยมากนะครับ นี่ครับออกแดงก็ได้ไปละ1หน่วยนะครับ แดงแล้วก็ออกหลุดก็แทงหลุดนะครับได้แทงเลย เรื่องของทุนนะครับ ก็คงแนะนำให้ว่าเราควรจะเดิน ควรจะเดินเงินเริ่มเดินเงินที่ 0.5% ของทุนนะครับ ก็ต้องไปคำนวณเอาเองนะครับ ว่า เรามีงบลงทุนเท่าไหร่นะครับเช่นว่าถ้าเราวางงบไปที่10,000นะครับ 10,000แล้วก็วางแค่ที่50 บาทเองนะครับ 9 2 คนนี้คือจะเล่น DNA นะครับ DNA อย่างเดียว ลองดูซิอันอื่นมันเริ่มเป็นเขาไพ่เป็นอะไรอย่างนะครับ ก็ใส่แดงต่อนะครับ แดง3โอ้วางไม่ทันนะครับ คือต้องก็คือมันออกติดนะครับคือเราจะเล่น แอนทา2ตัดนะครับออกติด2ออกติดแทงติดนะครับก็คือเล่นเครื่องหมายถูกเครื่องหมายถูกก็ต้องเล่นสีแดงนะครับ พอดี หมดคุยเพลินไปหน่อยเลยลืมกด นี่ครับถ้าแดงชนะ ที่6แต้มเนี่ยก็จ่ายแค่ครึ่งเดียวนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นก็คือจ่าย1ต่อ1นะครับ นี่ครับก็แดงนะครับ ก็วางไม่ทันนะครับไม่เป็นไรนะครับ เราก็พยายามดูนะครับ มองดูว่า เลือกรูปแบบอะไรที่ว่ามันเริ่มผิดนะครับส่วนใหญ่ก็จะเอาสัก 3-4 ตัวก็ได้นะครับ 3-4 ตัวแล้วเราก็แทงตามรูปแบบนั้น ก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ ก็บันทึกแต้มครับบันทึกแต้มไปนะครับ สีแดง ถ้าอย่างนี้ครับก็รู้เราก็จะเริ่มผิด3ตัวแล้วถ้าหากว่าแทงหลุดตลอดนะครับ ทั้ง2ทาง แทงหลุดตลอด แทงหลุดตลอดก็คือเลขเครื่องหมายผิดเครื่องหมายผิดก็คือเลขแดงนะครับ ผมใส่แดงเลย ผมจะเริ่มมาที่1นะครับแต่เมื่อกี้เราเสียไปแล้ว1ผมก็เลยเอา3เลยแล้วกันนะครับ จะได้ครึ่งเดียวไหม นะครับแค่นั้น6แต้มเองนะก็จะได้ครึ่งเดียวนะครับแทง300ก็จะได้450นะครับ เป็นอย่างนี้ครับรูปแบบ anti 1 2ครับ anti 1 2ก็ผิดไปแล้วกี่ตัว1 2 3 ผิดไปแล้ว4ตัว คราวนี้มันต้องออกเลือกผิดก็คือน้ำเงินผิดก็ต้องใส่แดงอีกนะครับ ก็คือเริ่มตามไม้1นะครับ anti 1 2จะถูกมันก็คือต้องออกติดต้องแทงติดนะครับ ออกติดต้องแทงติดก็คือเลือกเครื่องหมายผิดเลือกเครื่องหมายผิดอันนี้มันให้น้ำเงินแล้วก็ต้องวางแดงนะครับ ครับก็ แดงชนะนะครับ แดงครับมันก็ anti 1 2ก็ถูกนะครับ มาดูตัวอื่นต่อ เราคงไม่ได้หมายความว่าเราจะไปแทงสวนอย่างเดียวนะครับเราต้องแทงตามมันนะครับ บางครั้งผมก็ต้องเลือก เล่น DNA แบบปกตินะครับอย่างนี้ครับออกตัวติดเยอะนะครับแล้วก็ใส่ถ้าไม่อยากรอเราก็วางไปเลยนะครับแทงตัวติดแล้วก็ต้องใส่น้ำเงินนะครับ อันนี้ไม่วางนะครับเพราะว่ามันยังประมาณ2ตัวนะครับ จะไม่วางก็ได้นะครับหรือจะวางก็ได้นะ แต่ถ้าเอาความปลอดภัยก็คือเรารอสักอย่างน้อยสัก 3-4 ตัวนะครับ คือส่วนใหญ่มันไม่แตกนะครับ เพียงแต่ว่าเรากลัวเราคาดหวังว่าถ้ามันแตกเนี่ย 7ไม้ของเราเอาอยู่นะครับ 4 5 7 5นะครับมังกรนะครับ มังกรจะยาวแค่ไหนนะครับ ไม่รู้นะครับ ถ้าอย่างนี้ถ้าเราเล่นตัวติดเราก็ต้องตามมังกรเรื่อยๆนะครับ DNA 4นะครับ หรือว่า DNA 3ก็เหมือนกันครับออกหลุดแทงหลุดนะครับก็ใส่แดงต่อครับ ก็ไม่หลักก็ ในใจก็ยังคิดถึงจ้องไว้ที่ DNA 3 อยู่นะครับเป็นหลักว่า เล่นanti 1 anti 2ตัดนะเพราะว่ามันแตกน้อยนะครับ ถ้าหากว่าจะเล่นอะไรก็อาจจะเล่นตามมันนะครับ เปลี่ยนนะครับดูเครื่องหมายเปลี่ยน ถูกมาผิดผิดมาถูกนะครับก็จะใส่แดงต่อ ถ้า anti 1 2ของตัวนี้ก็คือจะผิดไปแล้ว4ผิดไปแล้ว3ตัวนะครับออกหลุดแทงหลุดนะครับถูกมาออกผิด เราต้องเล่นออกติดแทงติดมาออกถูกนะครับ นะออกถูกเราต้องแทงผิดมันออกถูกอีกนะครับก็คือผิดไป3ตัว เราเริ่มตามตัวนี้นะครับไม้1นะ นะครับมันก็จะถูกนะไม้1ใช่ไหมก็คือแดงออกติดแทงผิดนะครับแดงแทงแดง ก็ชนะนะครับ นี่ครับเราก็จะเล่นประมาณนี้ครับ ก็พยายามดูนะครับดูว่ามันผิดไปแล้วกี่ตัวนะครับแล้วก็แทงตามนะครับ แต่ถ้าเล่นตัว DNA Pro เราจะเล่นอีกลักษณะหนึ่งนะครับอันนี้คือผม หมายถึงว่าเล่น7 คูณ 1นะครับ7 คูณ 1ตัวนี้ไม่ชัดเจนนะครับว่าจะไปทางไหนก็ ไม่ต้องวางนะครับก็นั่งดูไปนะครับ เอาสัก4ตัวก็ได้นะครับ4ตัวก็ได้ มันจะไปต้องวางทุกเปิดนะครับ น้ำหนึ่งนะครับ มีที่ให้วางไหมนะครับถ้าอย่างนี้ครับมันก็น่าวางแล้วครับ เราจะเลือกเครื่องหมายผิด DNA 3เนี่ย เราไม่ให้แดงเราก็ใส่น้ำเงินนะ เงิน1หน่วย ถ้าเลือกเครื่องหมายผิดของ DNA 3ก็คือเล่น หลุดอย่างเดียวนะครับหลุดอย่างเดียว หลุดอย่างเดียวก็คือถ้าหากว่าจะแตกก็คือมันต้องออกเครื่องหมายถูกนะครับ11ตัวนะครับเครื่องหมายถูก11ตัวนะ ซึ่งจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไม้แรกก็ชนะไปแล้วนะครับ ชนะปุ๊บเราก็มองหานะครับมองหา สายอื่นซิมีไหมนะครับ ไม่มีสายในหน้าสนนะครับ มีสายในหน้าสนก็ จะเล่นก็ได้หรือว่าไม่เล่นก็ได้นะครับ ถ้าเล่นน่าเล่นตัวติดนะเล่นตัวติด ลองทายแล้วกันครับแทงลมนะครับ แดงแล้วกันครับแดง แต่ว่าถ้าเล่นตัวติด DNA 3ก็คือ เล่นตัวติดนี่หมายถึงว่า anti 1 2 anti 1 2ออกติดแทงผิดนะครับ อยู่ที่ว่าจะถูกไหมนะครับเล่นแดง เนี่ยก็แดงนะครับ เนี่ยออกตัวติดเนี่ย anti 1 2ดูเครื่องหมายพวกนี้สเปะสปะนะครับ พวกนี้มันก็คือมัน ลักษณะอย่างนี้ก็คือมันจะมังกรก็ไม่มังกรปิงปองก็ไม่ปิงปองนะครับอย่างนี้เล่นเครื่องหมายใดเครื่องหมายหนึ่งก็ได้นะครับ ของตัว DNA แตกหนึ่งนะครับ อันนี้ออก ถ้าตัวติดอย่างเดียวก็คือ1 2 3 4ผิดไปแล้ว4นะครับผิดไปแล้ว4เอาสายนี้แล้วกันผิดไปแล้ว4นะครับนี่คือติดอย่างเดียวนะติดอย่างเดียวผิดไปแล้ว4ตัวต่อไป ที่เราจะเล่นก็คือเราก็ต้องติดอย่างเดียวก็คือเล่นเครื่องหมายผิดนะครับ เครื่องหมายผิดแดงให้เครื่องหมายผิดแล้วก็ต้องวางน้ำเงิน น้ำเงิน พอเข้าใจไหมนี่นะครับถ้าอย่างนี้ก็คือเราเครื่องหมายติดอย่างเดียวนะครับออกอะไรมันก็แทงผิดอย่างเงี้ยสมมติว่าออกผิดผิดมาแทงติด มันออกถูกก็ผิด แทงติดเครื่องหมายถูกมันออกผิดก็ไม่ถูกนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ผ่านไปแล้ว14 นาทีนะครับ สีแดงนะครับ หนึ่งเขาไพ่ anti 1 2นะ anti 1 2ออกติดติดติดกันนะครับ อะไรนี้คือเราเล่นติดอย่างเดียวเนาะแล้วก็เป็นหนึ่งนะครับต่อไปเราก็เล่นเครื่องหมายถูก เครื่องหมายถูกสีแดงนะครับก็สีแดง ไปเลย3หน่วยนะครับ A4 anti 1 2มันก็ติดติดติดกันนะครับมันก็น่าจะสีแดงเหมือนกันนะ ดูมันจะไปทางแดงหมดเลยนะครับ พวกนี้คือบางทีถ้าเราเล่น DNA Pro อย่างเดียวเนี่ยถ้าจะวางดอกหนักเราก็จะวางลักษณะนี้ได้นะอย่างบางที นะครับ ว่ามันไปถ้าของมันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ